โอเคครับผมก็อยู่กับคันสุดท้ายของวันนี้นะครับ CX5 ป้ายแดงนะครับรถพี่ต้นมาไกลจากชลบุรีนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งตัว Kick Sensor นะครับแล้วก็ Stop and Go แล้วก็ Apple CarPlay แล้วก็กระจกพับออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Kick Sensor กันก่อนนะครับเดี๋ยวรบกวนพี่ต้นเตะได้เลยครับ อันนี้นะครับเตะเปิดนะครับ ครับผมเตะปิดครับ โอเค ตัวนี้ของเราสามารถเตะเอียงๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะฮะ ขอกุญแจผมนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมเตะแบบเอียงๆนะ ดูตัวเท้าผมนะฮะ นี่ฮะ เอียงๆก็ปิดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปไปชมตัว Stop and Go ครับผม